มันต้องให้เห็นเด่นชัดว่าทำอะไร
อ่า
แล้ววันนี้มันข่าวมันก็ตีออกมาว่า เลือดก็จะไหลออกไปเลือดใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆก็จะไหลออกไปไหลออกไป
อืม
ถ้าไหลออกหมดพรรคนี่มันก็จะยุ่งนะ
ครับ
โดยเฉพาะสสสายภาคอีสาน
อืม
เป็นแกนหลักเนี่ย ที่มีข่าวกันมาเนี่ยนะ เราก็อดเป็นห่วงไม่ได้หรอก
ครับ
เดี๋ยวจะกลายบอกมาว่าเสื้อแดงก็งงกันแดงสามแดงเลยตอนนี้ ถ้ามีตั้งพรรคใหม่ก็แดงสามแดงละ
<chuckles> ครับ
แต่อย่าลืมนะ ใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยจะออกจากพรรคเพื่อไทยไปเขาคนเสื้อแดงนะเขาคนเสื้อแดงนะ
อืม
แต่จะมาให้เขาออกอย่างนี้อย่างนี้ไม่มันก็งงเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหม พอจัดรายการก็มีโทรศัพท์เข้ากันมาอีกแล้ว
<laughs> เขาแจ้งข่าวมาหรือเปล่า นะ
เราถึงบอกเนี่ยฮะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมีเดิมพันสูง
คือครับ เออ อืม
แล้วก็บอกเลยว่า ถ้ายางแตกงวดนี้ยุ่งนะ
อืม
ถ้ายางแตกงวดนี้นะมันจะกู้กันกลับยาก ผมบอกให้
ก็ไม่รู้ละครับระบบภายในเขาเป็นยังไงก็ เราก็ยังไม่แน่ใจว่า อะไรมันเกิดขึ้นในสังคมนะครับ อืม
เพราะฟังข่าวดูแล้วเนี่ย
ว่า
คือการ เขาเรียกอะไรการประชาสัมพันธ์ของเรามันไม่ค่อยฟู่ฟ้าไม่ work อ่ะ
อ่า
อย่างเมื่อเช้าฟังแถลงข่าวเนี่ย โอ้เพิ่งมาพูดเองเรื่องสแกมเมอร์เพิ่งมาพูดอยู่ตั้งนานไม่พูด
ครับ
คุณดูที่พรรคประชาชนแม่งพอเสร็จในสภาปั๊บแม่งออกมาแล้ว ออกมายืนที่ ไอ้อะไรอ่ะ ที่พูดแล้วออกมาแล้วแถลงนู่นแถลงนี่แม่งแถลงไปเรื่อย
อืม
โพเดียมออกมาจับโพเดียมของเราเงียบอย่างเดียว ไม่รู้จะเงียบเลยไง เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวอ่ะ นี่ไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่เกี่ยวข้องนะผมบอกให้ แต่ผมก็พูดในฐานะว่าวันนี้ เราก็เป็นเดอะแบกเหมือนกันคะแนนเสียงพวกนี้เราก็หาเสียงให้ ทำให้ แต่บางครั้งต้องฟังเสียงบ้าง นะมันผิดพลาดกันเยอะแยะมาหลายคนหลายครั้งแล้ว อยู่ดีๆตกเก้าอี้
ครับ อืม
<coughs> อยู่ดีๆตกเก้าอี้ ไม่เหมือนกับเมื่อวันก่อนรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข พูดเสร็จปรากฏตกเก้าอี้แล้วไหลถล่มก้งลงมา
อืม
เนื่องจากเก้าอี้มันลื่น ไอ้นั่นยังนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่ของเราตกเก้าอี้โดยแบบโอ้โหปัจจุบันทันด่วนหมด สองคนทั้งนายกเศรษฐาทั้งนายกแพทองธาร แต่ดูดิ อนุทินเซ็นนู่นเซ็นนี่โอ้ยเซ็นอะไรผิดแล้วผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเซ็นนู่นเซ็น ไม่มีตกเก้าอี้ฮะทำได้หมด
ครับ
<coughs> เราก็ดูเอาก็แล้วกันว่าความยุติธรรมคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นอย่างนี้การที่จะทำอะไรก็แถลงแบบฮอตๆไปเลย ชนได้ชนเลย ไม่ใช่จะเล่นอยู่แต่ในกรอบบางทีมันก็มีออกนอกกรอบบ้าง
ครับ
นะกติกาเขายังมีเขาก็ต้องมีเคล็ดลับอ้าวอยู่ในกติกาแต่เล่นอยู่ในกติกาไอ้สัตว์เห็นตายหาทุกที ออกนอกกรอบบ้างเนี่ยบ้างโดนตักเตือนมาอะไรมากระช่างแม่งเป็นไร เห็นไหม ดูดินะดูก็ทำกันได้นะเขานั่งอยู่ทำปังปังปัง เห็นไหมประโคมข่าวเรื่องเป็นไง คนละครึ่งเป็นไงโอ้โหเงินกระสะพัด 40,000 50,000 แล้วมันประโคมข่าวประโคมข่าว
อืม
ฮะ <coughs> ทั้งนี่มันเป็นของเก่านั่นแหละ ก็ถามพูดกันจริงๆว่าวันนี้ถ้าคนเติมเงิน200เนี่ย ทุกคนจะต้องหาเงินมาเติม200เพื่อให้ได้400แล้วคุณไม่มองเลยว่าแหมวันนี้โอ้โหและคนที่ไม่มีเงินนะมึงจะเอาเงินที่ไหนมาเติม
<laughs>
ถูกไหม
ครับ
ได้วันละ400เนี่ยบางคนมีอยู่30ก็ต้องเติมแค่30ใช้60 บาท
อืม
เห็นไหม แต่เขาเอาคุณส่วนดีบอกโอ้โหเนี่ยแหมคึกคืนเหลือเกิน มันจะไปคึกคืนยังไงไม่คึกคืนยังไงมันก็ได้ของฟรีแต่ลงทุนอีก 2,000 ถึงจะได้ 4,000 แต่มาพูดบ้างเนี่ยรัฐบาลแพทองธารชินวัตรแจก 10,000 เลยไม่ต้องเอาอะไรเลยไม่ต้องมีอะไรเรื่องมากเลยเข้าบัญชีเลย10,000 10,000 คนโทรมาคนบางคนก็บอกเนี่ย6 คน 60,000 ผมเนี่ยตอนนี้มีเงินหลายแสนแล้วไปทำธุรกิจทำได้หมด
อืม
นี่เขาเรียกอยู่การประชาสัมพันธ์ พอไม่ประชาสัมพันธ์นั่งแบะแดกนี้มันก็ลำบาก นี่แหละครับ ผมก็คอยห่วงคอยนั่นแหละก็พูดได้ไงเพราะอย่างนี้เพราะเราไปไม่ก้าวก่ายอยู่แล้ว
อืม ครับเอาพี่หนุพี่ชัด ขอถามหน่อยในฐานะอยู่วงการกีฬาเนี่ยครับตอนนี้เขาเราจับตาเนี่ยครม.ต่อสัญญาเนี่ยมอโต้จีพีเนี่ย ยาว5 ปีเนี่ยครับเขาทำเพื่อใคร
ไม่ฮะ เรื่องนี้เคยพูดอยู่แล้วว่าถามตอนสมัยของนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบอกนายกถามคำเดียวว่ารัฐบาลประเทศไทยจะได้อะไร
เออเออ
ได้อะไรกลับมาบอกแม่แดกอะได้การท่องเที่ยวของใครล่ะครับก็ของบุรีรัมย์ของใครก็ในเนวินอย่างเดียว
อืม อืม
แล้ววันนี้เขาบอกแล้วไงว่ารัฐบาลชุดที่แล้วเขาไม่เห็นความสำคัญตรงนี้อยู่แล้ว มันต้องเป็นภาคเอกชนทำไม่ใช่มาภาครัฐบาลรัฐบาลได้อะไรถามก่อน
อืม อืม
แล้วโมโต GP เนี่ยมีไทย มีสมเกียรติจันทาคนเดียวที่แข่ง
ครับ
นอกนั้นไม่มีรถใหญ่โตรถกลางปีอะไรก็ไม่มีมีคนไทยคนเดียวสมเกียรติจันทรา
เออ เออ
แต่เซ็นสัญญากันทีหลายพันล้านอย่างนั้นเนี่ย ก็คิดเอาก็แล้วกันว่ามันคุ้มไหมล่ะ
ทำเพื่อใครใครได้ประโยชน์
ทำเพื่อใครครับทำเพื่อบุรีรัมย์ฮะ
เออ
สนามของใครครับก็สนามเขาช้างเขากระโดงนี่ไงฮะ ที่ลุกที่อยู่เนี่ย
เออ
ก็บอกว่ามันอยู่ใกล้ข้อข่ายเนี่ยผิดกฎหมายอยู่ก็เอากันสินะฮะ ก็เห็นผู้ว่าการเด้งรับเด้งรับเลยผู้ว่าการกีฬาโอ้โห พอมาตรงนี้เด้งรับให้ลูกพี่เลย
อืม
เห็นไหม ผมไม่อยากจะพูดหรอกครับไอ้เรื่องแบบนี้เพราะอะไร มันน่าจะรู้แล้วว่าลงทุนไปมันคุ้มหรือไม่คุ้มคุ้มกับใคร
อืม
คุ้มกับใครฮะแบรนด์
อ่า
ไม่ได้คุ้มกับรัฐบาล แล้วทำไมต้องมาขอรัฐบาล support นะฮะ
ครับ
ชื่อเสียงมันมีอยู่คนเดียวผมไม่ได้ว่าหรอก
เออรายได้อยู่คนเดียว
แต่มาลงทุนสูง
มีรายได้อยู่คนเดียว
ได้อะไรอะครับ
ครับ
นี่ไงฮะ
คือเหมือน
พูดได้แค่นี้
แม้แต่สนามแข่งยังมีปัญหาเลยพี่ชัด เออแล้วมาเอางบของการกีฬาไปด้วยงบของประเทศไปด้วยเออ
อ้าวก็บอกแล้วไงล่ะ เดี๋ยวใครผ่านใครกูมึงบอกมาก็แล้วกัน
เออ
ขณะที่เขาก็โดงอ่ะตรงนั้นเนี่ยใครแน่จริงมึงเข้ามาเอาดิเป็นไงใหญ่ด้วย
อืม <laughs>
เห็นไหมขณะคำสั่งศาลมีมันจะไม่สนกันเลย
ครับ
นับภาษาอะไรกันวะ
อืม
ความยุติธรรมในนี้มันจะมีได้ยังไง
คือมันถึงยุคนี้อ่ะเอาให้พอเหอะมึงจะโกงจะกินเอาให้พอเหอะเพราะว่าองค์กรอิสระก็เหมือนคนตาบอดนะพี่ชัด
ก็มันไม่ใช่เหมือนคนตาบอด
คือยื่นอะไรไปเนี่ยก็ เออยื่นอะไรไปก็ตีตกหมดเลย
แม่งพยายามปิดองค์กรอิสระองค์กรอิสระแม่งปิดตาตัวเอง
เออ
มันก็เหมือนเล่นเดินไปเนี่ยปิดตาตีหม้อมันจะปิดทำไมก็เดินไปตีแม่งเลยป้องป้องป้องแต่นี่แม่งปิดตาตัวเองแต่เป็นไม่รู้ไม่เห็นหูบอดตาบอดหมด
ครับ
นี่แหละครับ โลกาวินาศ
คือพูดง่ายๆนะครับทุกอย่างนะครับมันไปหยุดที่เนี่ยตีตกแล้วมันก็ยื่นต่อไม่ได้ทุกอย่างมันก็ตีต่อไม่ได้สืบสวนต่อไม่ได้ เนี่ยฮะ และความชิบหายมันเกิดขึ้นที่ไหนล่ะครับเกิดขึ้นที่งบประมาณของประเทศไง ความเสียหายเกิดขึ้นที่ว่าคนที่มาบริหารประเทศไม่ได้รับการตรวจสอบไง นะฮะ องค์กรอิสระรวบซะหมดเลยครับตีตกซะหมดเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่เข้าใจจริงๆว่าองค์กรอิสระเนี่ยนะครับตกลงมาแก้ปัญหาประเทศชาติหรือมาสร้างปัญหาประเทศชาติตอนเนี้ย
นี่แหละนี่แหละก็ผมถึงบอกอยู่นี่แหละ เพราะการที่ทำอะไรก็แล้วแต่ วันนี้มันเป็นแบบนี้มันล่วงเลยมาถึงป่านนี้แล้วก็บอกแล้วไง ตัวเดียวคือเงิน
อืม
เงินเข้าปากใครเข้ากระเป๋าใครแม่งก็เงียบเป็นแบะแดกเป็นใบก็ยังได้เลยไม่พูดนั่งเก็บเงินอย่างเดียว
ใช่ฮะ
ก็บอกแล้วไงสีเทามันเยอะแม่งก็เงินมาก
ครับ
ถ้าวันไหนสีเทาไม่มีเลยเงินก็ไม่มีก็ไม่มีจะแดก ไม่มีการดูแล แต่พวกนี้พอได้การดูแลเข้าไปก็อะไรแม่งกับจากดำก็ฟอกเป็นขาวจากเทาก็ฟอกเป็นขาว ชัดเจนที่สุด ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วครับ
อืม
สังคมวันนี้เราดูได้ คุณไปดูดิ นี่คนก็จะนั่งดูพรุ่งนี้จะลอยกระทงก็ยังงงว่าจะลอยอยู่หน้าบ้านไหมเพราะถนนแม่งน้ำท่วม
<chuckles>
ไอ้คนจัดงานก็ปวดหัวที่ผายมันอาเพศกันเหลือเกินฝนฟ้าของแผ่นดิน
ครับ
ลงมาฝนตกหนักกันที่ผายวายป่วงท่
เออ เออ
วมมันได้ทุกวัน
โอ้โหชาวนานี่ร้องระงมเลยพี่ชัดผมมาจากต่างจังหวัดนะชาวนาร้องระงมเลย
น้ำท่วมนา
เออ
อืม
ข้าวมันจมน้ำอยู่เนี่ยนะครับตากแล้วก็ไปหักเปอร์เซ็นต์กันอีกนะโอ้โห
อืม อืม
ต้องบอกว่า นะฮะ